แม่ทัพไก่ ลุยดะ สั่งทหารพร้อมรบทุกรูปแบบ ลั่น ทุกก้าวคือ ปกป้องอธิปไตย คุณผู้ชมครับ นี่คือความเคลื่อนไหวที่ดุดันและเด็ดขาดของแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณ มทภหนึ่งป้ายแดง วันที่ สอง ตุลาคม หกแปด แม่ทัพคนใหม่ไม่เสียเวลา บุกถึงพื้นที่กองกำลังบูรพา จังหวัดสระแก้ว ไม่ใช่แค่ลงไปดู แต่ไปสั่งการขั้นสูงสุด สารจากแม่ทัพถึงแนวหน้า ในช่วงเช้า ท่านประชุมเครียด เน้นย้ำกับผู้บังคับหน่วยงานที่รับผิดชอบชายแดนว่า ทุกก้าวย่างคือการปกป้องอธิปไตยของชาติ นี่คือคำสั่งที่เหมือนไฟจุดความฮึกเหิม และคำสั่งที่แรงที่สุดคือ พร้อมปฏิบัติการทุกรูปแบบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ด่านชายแดนยังคงปิด แถมเพิ่มความเข้มงวดขึ้นอีก ในช่วงบ่าย ท่านไม่ทิ้งแนวหน้า ลงพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองจานด้วยตัวเอง เพื่อรับทราบข้อมูลในพื้นที่ และมอบของบำรุงขวัญให้กำลังพล ความหมายคือ กองทัพบกภายใต้การนำของมทภหนึ่งคนใหม่ แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ จะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น ควบคู่กับการสร้างความเข้าใจ และดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน คุณผู้ชมคิดว่าการที่มทภหนึ่งสั่งเตรียมพร้อมทุกรูปแบบแบบนี้ เป็นการส่งสัญญาณอะไรไปถึงเพื่อนบ้านของเราบ้าง คอมเมนต์มาเลย กดไลค์กดแชร์ให้ทั่วประเทศรู้ว่าทหารไทย พร้อมปกป้องแผ่นดิน กดติดตาม ยี่สิบแปด HB News ไว้ เราจะไม่พลาดทุกคำสั่งสำคัญ